สบายดีสบายดีพี่น้อง มันแน่ ซ่อมไดพี่น้องซ่อมได ซ่อมไดน้ำ อีก สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะมาซ่อมได ไดน้ำพี่น้อง ไดน้ำมันรั่วมันรั่ว ภาษาลาวว่ารั่ว เราจะมาทากาว มันรั่วเนาะ ก่อนแรกกันเราทำความสะอาดก่อนพี่น้อง ตัวนี้ทำความสะอาด เอา เอากันเลยพี่น้อง ทาตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ทาภายนอก ทากาวภายนอกก่อน ก็มันทั่วแล้วก็โอเคก่อน วางไว้ก่อนนี่ทาตัวนี้อีก ทาตัวนี้โอ้ยหาเด้บัดนี้นะ เออทาตัวกัน โอ้ตายตาย อ้าวนี่ โอ้ยัดเข้าไปเลย กดไว้ เรียบร้อย วางก่อนเนี่ย ซ่อมไดพี่น้อง ซ่อมไดมันหัวพี่น้อง นี่ได ไดมันรั่วมองนี้ เราจะมาซ่อมตรงนี้ อ้าวไปกันเลยพี่น้อง จะได้ไหม ก่อนเราต้องปิดกาวก่อน ไว้ เราต้องใช้ผ้าเต็บ เต็บขาวพี่น้อง พันเกลียวก่อน พันเกลียว พันเกลียวมันถูกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพันบ่ถูกนี่ มันพันกินยาก พันไปไล่นี่แล้วพี่น้อง โอ้ เข้าไปเลย เยอะดี กันมันหัวพี่น้องนี่ เวลาพันเตะเนี่ยกันมันหัวนี่ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยนี่ ถ้าบ่มีตัวนี้ก็ บ่มีน้ำใช้ วางไว้ก่อนนี่ ก่อน ก่อนนี่วางไว้ก่อนนี่ ขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สาม คือวันนี้ เดี๋ยวรอตอนต่อไปพี่น้อง อ๋อมากันเลยใส่เลยใส่เข้าไป ทีนี้ เลย หมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปเลย หมุนให้มันแน่นพี่น้อง เฮ็ดบาดนี้นะ ถูกทาง เตะเตะ โอ้ ถูกทาง อืม เอ้านี่ก็พอ โอเค ได้แล้วเด้อโอเคพี่น้อง เดี๋ยวรอตอนต่อไป